งครามซ้อมรบปล่อยเรือน่านฟ้าก็จะขึ้นอยู่กับประเทศตัว C เป็นหลัก ซึ่ง C กับ T เนี่ยน่าจะตีกันอยู่แล้ว แต่ตีกันเนี่ยตีเป็นเรื่องเป็นราวหรือแค่ขู่ อันนี้เกี่ยวข้องกับไทย และเกี่ยวข้องกับการเลือกฝั่งด้วย ว่าถ้าสมมติฝั่งทรัมป์โอเคกับเราปุ๊บทีนี้เราน่าจะซวยต่อ ก็กระทบหมดทุกอย่างเลยอะแล้วมันเกิดขึ้นคือต้นปีทั้งนั้นเลย มกรากุมภามีนา
มีอะไรแปลกๆกว่าที่เป็นที่เคยเกิดขึ้นบ้างไหม
คำว่ายาบ้าหนูไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เนาะยาบ้ายานู่นยานี่อะที่เป็นเม็ดอะหลังจากเนี้ยมันอาจจะมาใหม่สมมติที่เขาห่วงกันเรื่องพอร์ตเรื่องอะไรต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นผงแบบชัดเจนแล้วใช้ง่าย ขึ้นเครื่องได้โดยตรวจไม่ได้ <laughs> อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีเรื่องของการโดนมอมโดนอะไรกันที่แต่ก่อนอาจจะไม่เห็นข่าว แต่ตอนนี้อาจจะเห็นจนชิน
อ่ะเรื่องวงการบันเทิง
มันมีอีก มันมีออกมาชัดเลยว่าไอ้รถหรูของคนนั้นคนเนี้ย
ไอ้ประเภทที่ชอบอวดอวดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ออกมาเป็นข่าว
เราชัดเลยว่าอาจจะมีชื่อ อาจจะมีบัญชี อาจจะมีเรื่องของการเปิดชัดเจน แล้วก็ถูกหักหลังมาจากหน่วยงานไหนสักหน่วยหนึ่งอันนี้ชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะทำให้ผิดหวังมากๆ คือสวยๆ แล้วเปลี่ยนเข้ามาอยู่ในวงการที่เราดูแล้วเราผิดหวังอะซึ่งพวกนี้ปีหน้าคนที่โดนจะเป็นเรื่องของออกหน้าจอเยอะๆ กล้องอยู่ที่บ้านไลฟ์สด พวกนี้จะโดนทั้งหมด แล้วก็เป็นเว็บซะเยอะ เว็บผู้ใหญ่ เว็บเด็ก เว็บขายของ เว็บอะไรพวกนี้ค่ะ จะเกี่ยวกับแนวเว็บซะเยอะ แล้วก็ข่าวก็จะออกมาค่อนข้างจะชัด ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ซึ่งบางอย่างมีบางอันที่อยู่คำว่าก้ำกึ่ง